สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆออกไปช้อปปิ้งหาซื้อต้นไม้มาปลูกนะคะเพื่อนๆค่ะ ได้เวลาอยากลงมือปลูกต้นไม้อีกแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงซัมเมอร์ใกล้จะเข้าฤดู fall เข้ามาแล้วค่ะ อีกบ่กี่เดือนข้างหน้า แวะเติมน้ำมันแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม ประมาณเติมน้ำมัน ก็จะเลยไปโลดไปหาซื้อต้นไม้ดอกไม้มาปลูกอีกเช่นเก่าค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงซัมเมอร์ late ๆแล้วเนาะค่ะก็หาดอกไม้แต่ละฤดูมาปลูก เราจะได้ดูดอกไม้ตลอดจนถึงฤดู fall เนาะค่ะเนาะ ประมาณเติมน้ำมันแล้วแล้วไปเจอกันที่โลดเลยนะคะ ว่าแม่บ้านจะได้ดอกไม้ถูกใจบ่งวดเนี่ยนี่โอ้ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย มาทีไรแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นทั้งนั้นเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโอ้ยแม่บ้านเห็นแล้ว นี่ค่ะ มีอยู่แค่นี้จริงๆนะคะ ดอกไม้ช่วงนี้สีเหลืองนี่ก็สวยได้ต้นไม้ถูกใจแล้วค่ะ ดูดู ฝนกำลังจะมาข้างนอกค่ะ จะได้ปลูกบลูเนี่ย ไปถึงบ้านจะได้ปลูกบลูเนี่ยค่ะไว้หาซื้อถุงมือก่อนค่ะ ถุงมือแม่บ้านขาดพังหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านหาเลือกซื้อถุงมือนี่ได้แล้วถุงมือ สวยบ่สวยบ่ต้นไม้ดอกไม้ของแม่ปางดูค่ะอ่ะไป่ะค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ สวยเนาะดู สวยมากเลย กลับบ้านกันค่ะ ได้แล้วก็กลับบ้านกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ได้ดอกไม้ที่เราชอบแล้วค่ะ ได้มาสามกระถางค่ะวันนี้ นี่เอ้ยกลับบ้านกันเลย กลับบ้านกันเลยค่ะ โอ้ I'm so happy Got the pot.
มาถึงบ้านก็จัดแจงเอาดอกไม้ออกจากรถเสียงฟ้าร้องฝนจะมาค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยบ่ได้ลงดอกค่ะ วันนี้มืดมาเลยค่ะ ดูค่ะ เสียงฟ้าร้องด้วย นี่วันนี้แม่บ้านได้มาสามกระถางนะคะ ดอกไม้ค่ะ นี่ได้สีชมพู แล้วก็สีแดง สีแดงนี่ยังทันได้บานเต็มที่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ยังตูมอยู่แม่บ้านเลือกเอาตูมๆมาเนาะ แล้วก็ดอกนี่เนี่ยนะคะ ดอกหยังบ่รู้เนี่ยค่ะ เสียงฟ้าร้องค่ะเพื่อนๆค่ะ บ่ได้ลงดอกค่ะวันนี้ แม่บ้านจะเอาไปลงจุดนั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ จุดนั้น ร้องมาเลยฝน นั่นนะมืดมาเลยค่ะ เพื่อนๆได้ยินบ่ เสียงฟ้าร้องค่ะ เสียงฟ้าร้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลงค่ะ เข้าบ้านก่อนค่ะ นารินออกไปงานวันเกิดเพื่อนนะคะ นารินออกไปงานวันเกิดเพื่อนแม่บ้านเลยแอบไปช้อปปิ้งซื้อต้นมงต้นไม้มาปลูกมาลงค่ะ มืดมาเลยเนาะแดดดีเนาะฝนเนาะ เนี่ยมืดมาเลยกูเอ้ย โอ้ยฟ้าร้องมาเลยเพื่อนๆค่ะบ่ได้ลงบ่ได้ลงดอกต้นไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ อ่ะมืดมาเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยเพื่อนๆค่ะ ว่านั่นน่ะ เสียงฟ้าร้องบ่ได้ลงอีหลีค่ะ ดอกไม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลงเนาะค่ะเนาะเนี่ยบรรยากาศเมื่อวานนี่ก็ตก ตกทุกวันเลยค่ะ ช่วงนี้ฝน งามบ่งามบ่ดอกไม้แม่ปางงามบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะงามบ่ได้สีชมพูกับดอกสีแดงมานะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย เสียงฟ้าคำราม โอ้ย เสียงฟ้าคำรามเพื่อนๆค่ะ เข้าบ้านก่อนค่ะ พ่อบ้านออกไปรับน้องนารินงานวัน อ่า เพิ่นไปงานวันเกิดเพื่อนค่ะ โอ้ย ฟ้าแลบ ไปก่อน เช้าวันนี้จะได้ลงมาเนาะต้นไม้เนี่ยเนาะ เช้าวันใหม่ ต้นไม้ของเราจะได้ลงไหมเนี่ย บรรยากาศเช้าวันใหม่ สดชื่นมากเลย ประมาณต้องออกมาตัดหญ้าแล้วค่ะ หญ้ายาวแล้ว สายๆเดี๋ยวจะพาลงต้นไม้หาเลือกจุดลง แม่วานมาจะลงจุดนู่นนะคะ จุดตรงโขดหินสองโขดนะคะ ต้นนี้แม่บ้านว่าจะลงต้นไฮเดรนเยียรอบๆเนี่ยค่ะ แต่ยังได้หาซื้ออยู่ค่ะ ต้องรอสปริงปีหน้าค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูดอกไม้ประมาณนั้นค่ะ ที่แม่บ้านซื้อมานะคะ ฤดูฟอลแล้วค่ะเนาะ จะเข้ามาแล้ว